ไม่ขายนะ ผาวัวสิงแต่ก่อนแบบเนี่ยมันจะขึ้นลำบาก มันจะเป็นทางดินตรงเนี้ยโค้งตรงเนี้ย แต่ตอนนี้เป็นทางปูนแล้ว ก็ง่ายหน่อย ขึ้นสบาย บอกว่าจะใส่แรงเหวี่ยงโอ้โห เรียนแรงเหวี่ยงไปเจอรถคันหน้าก็หงายหลัง สวนไม่ได้ด้วยสวนเนี่ยถ้าเจอรถสวนก็ ถ้ามาฤดูแบบ คนเยอะๆก็น่าดู ดูบ้านตรงนั้นดิโอ้โหแบบชะง่อนแบบเนี่ยตรงนี้ชะง่อนเต็มเลย ที่เขามาชมกัน ด้านผาวัวสิงห์ ชะง่อนตรงนั้นมันโหดมากเลย มีคนภาคหมดแรงฟิลาเต้อ๋อฟิลาเต้อยู่นี่นี่ไงอยู่แค่นี้เอง เขาว่าขาลงขับยากนะครับ ก็ต้องลองขาลงครับ ขาลง
ต้องมีเทคนิคยังไง
ออกเกียร์บีครับเกียร์บีแล้วก็มี paddle shift คอยหน่วง สำหรับพวกรถไฮบริดมันจะ paddle shift จะช่วยหน่วงโดยชาร์จ ทำให้มอเตอร์ชาร์จมันหน่วงเยอะๆจะได้ชาร์จไฟเต็มเร็วๆ
แต่เราใกล้จะถึงเส้นหยิกยักแล้วนะคะ โค้งเยอะมาก มาละ
ครับ โอ้โหดูสองข้างทางอะไรๆก็ทะเลหมอก ยังเกียร์ต่ำนะครับ โอ้โหเฮ้ยข้างหลังมีเสาโผล่ออกมาด้วยจากรถ ระวังด้านหลังชนตูดแค่นั้นแหละ <laughs> ตอนนี้ รถคันเล็กๆโอ้โห ขาลงเนี่ยระวังอย่างเดียวครับ ระวังเขาชนตูด นี่ครับเข้ายักษ์สามยักษ์ แต่ว่ามัน เราจะเห็นทางก่อนไหม ยักษ์สามยักษ์ โอ้โหไม่เห็นไม่ มันเป็นหอภาพพวกนั้นมันต้องมองอย่างมุมสูง
ตอนนี้หูเริ่มอื้อแล้ว
ตาไหลยัง มันไม่เห็นเป็นยักษ์ยักษ์มันเห็นแค่เฉพาะโค้งที่เราไอเนี่ย ดูโค้งเนี่ยโค้งโฟโต้ นอนน้อยโฟโต้ เนี่ย ตอนนี้ก็ ถ้ารถคันนี้ก็แตะเบรกอย่างเดียวไม่ได้ลุ้นอะไร เราเซ็ตโหมดลงเขาไว้แล้ว แตะเบรกอย่างเดียว ที่เขาว่ายากน่าจะเป็นพวก รถที่แบบมีกินเกียร์ดีอย่างเดียวแต่รถแบบนี้มันมีไอ้นี่อยู่แล้ว Hill Descent โอ้ใครบอกตอนลงยากไม่ยากเท่าไหร่ เนี่ยดูดิวิว พันล้าน โอ้โหแต่ถ้าเร็วกว่านี้หน่อยก็น่ากลัวเหมือนกันดูดิหักเนี่ยหักศอกแบบ ไม่ใช่หักศอกเลยแหละ30 องศาเลยแหละ โอ้โห วิวสันเมื่อกี้ร้านกาแฟข้างบนอ่ะอาจจะแบบมองลงมาเห็นถนน
อืม
CR-V ก็เยอะนะครับไปเข้ามา อาหยงตอนนี้ เราไม่เห็นเส้นยึกยือนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยโอ้ดูดิความยึกยือของมัน ดูเส้นถนน
กี่ร้อยโค้งนะ
111 โค้ง จริงๆมีคนนับขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ดูเนี่ยดูดิ ดูมันก็ไม่น่าเมาดูมันก็ไม่น่าเมามากนะ ตอนขึ้นน่ะดูเสียว แล้วเขาบอกรอลงดูเสียวตอนลงไม่ก็ไม่ได้ดูเสียวอะไร ขึ้นดูเสียวเพราะเครื่องยนต์มันเสียงดังมันต้องใช้แรง ไม่มีละไม่มีละตอนนี้จะทางราบละ
ทางลาดยังไงยังยึกยืออยู่เลย
อ๋อยังอ๋อมองผิดทาง อ๋อไม่ได้ set destination <laughs> ยึกยือมาก จริงรถไฮบริดปล่อยไหลอย่างเดียวไม่ได้ ต้องอัดช่วยด้วย เอทีฟคันนี้ เกะกะหน่อย ถ้าอัดช่วยมันจะ แต่มาเจอเอทีฟนี้อัดช่วยไม่ได้เลย
อ๋อรู้แล้ว คือถ้าเราเขาจะถ่ายรูปรถเราใช่ปะแล้วเราต้องเข้าไปใน Facebook เขา
อ๋อ
แล้วก็ไปขอเอารูปอะไรเงี้ย ซื้อรูปอะไรเงี้ย
อ่ะแต่เขาไม่ได้โพสต์ไม่ได้แปะไว้ใช่ไหม
เขาอาจจะแปะแต่ว่าเป็นแบบลายน้ำมีลายน้ำอะไรเงี้ยถ้าอยากซื้ออาจจะเขาอาจจะให้ไฟล์อะไรเงี้ย
อ๋อ เออก็เป็น business ที่ดีนะ
ถ้าซื้อถึงจะได้ไฟล์ชัดๆอะไรเงี้ย
โค้งมาก ดูถนน memory เต็มพอดี อ๋อนี่สามโค้งยึกยักตรงเนี้ยแต่ว่ามันจะเป็นเห็นมันจะเห็นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงสวยเห็นไหมเป็น เนี่ยเป็นตัวเนี่ย ตรงเนี้ยโค้งเป็นตัว S เลยเนี่ย360 องศาครับผม เราจะเจออย่างนี้เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นโค้งไฮไลท์ของที่นี่ จริงเราต้องลงมาแบบเดียวๆนะ ไม่มีรถคันอื่น เดี๋ยว take สองนะเดี๋ยวขึ้นไปใหม่ถ่ายใหม่
โอเค เราตั้งกล้องไว้เนาะขึ้นไปคนเดียว ทำไมได้กลิ่นไหม้วะ
โอ้ย เนาะ ถามพี่ป่ะ เนี่ย ดูเดี๋ยวไปถ่ายตรงนั้นเดี๋ยวโค้งตัว S โอ้ถ้าแตะเบรกเยอะๆจะ เนี่ยตัว S 3 S เนี่ย กินไข่กินแล้วอะ
ไม่รู้ ไปจี้เขา
L shape L คันไอทีเลยเนี่ยดูดิ อุ้ยลงมาเกินครึ่งทางแล้วเนี่ย เกินยังไง แล้วคนชาวเขาเขา ใช้ทางนี้กันจริงๆเหรอเนี่ย หรือว่าจริงๆแบบมันเป็นทางที่วิศวกรสำรวจตามไหล่เขาขึ้นมา
หนูว่าคงจะมีทางที่เดินแล้วมันเร็วกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าทางนี้คงจะเป็นทางรถที่แบบ
ใช่พี่ว่าทางที่นั่นอะทางวัดป่านั่นแหละทางเดินเขาไม่มาเดินทางนี้หรอกรถมาทางนั้น
เออ
มันถึงเป็นชุมชนไงถ้าเขาเดินอ่ะเขาเดิน
อืม
เขาทางนี้น่าจะเป็นทางที่ทางราชการสำรวจแล้วก็
แล้วน่าจะเป็นขับรถแล้วมันแบบ น่าจะ safe สุดอะไรเงี้ยป่ะแบบ
อ้าวหมดไม่ค่อยยึกยื้อแล้วนะไม่ค่อยยึกยื้อแล้ว พอประมาณนะ ก็จะมีที่มันยากมันมีแบบพวกหักศอกหน่อยนึงเลย